วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจตุพลปานรักษา รองผู้บัญชาการ พลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวนิช รองผู้บัญชาการรักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกสุทินทรัพย์ม่วง ผู้กำกับการปราบปรามสี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทุกชุด ได้นำตัวนายปัญจาหรือโบชาลีแสน มือปืนที่ลงมือยิงพระอาจารย์บัณฑิตสุบันทิโตหรือพระหมอ ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อรับตัวไปทำแผนประกอบคำสารภาพที่บริเวณที่เกิดเหตุ ถนนกลางป่าสวนยางพารา ที่จะไปสู่วัดป่าตอสีเสียดจำนวน แปด จุด โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่คอมมานโดจากกองปราบปรามจำนวนกว่า สามสิบ นาย ทำหน้าที่คุ้มกันผู้ต้องหาและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเผชิญเหตุจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง จำนวน ยี่สิบ นายคอยทำหน้าที่กันประชาชนที่ทราบข่าวแล้วเดินทางมามุงดูกว่า สองร้อย คน โดยจุดที่หนึ่งนั่งรถมากับดาบตำรวจชาญชัย แล้วสวนทางกับพระหมอ พร้อมทั้งบอกว่านี่คือเป้าหมายที่จะยิง จุดที่สองดาบตำรวจชาญชัยขับรถยนต์ตามมายิงพระหมอ จุดที่สามดาบตำรวจชาญชัยหยุดรถให้นายปัญจาหรือโบ้ลงไปนั่งที่ท้ายกระบะ พร้อมหยิบอาวุธปืนขึ้นไปด้วย แล้วขับรถไปตามหลังพระหมอจุดที่สี่เป็นจุดหยุด แล้วใช้อาวุธปืนยิงพระหมอจำนวนสองนัดทางด้านหลัง จุดที่ห้าเป็นจุดที่นายปัญจาหรือโบ้คัดปลอกกระสุนออกแล้วบรรจุใหม่อีกหนึ่งนัด จุดที่หกนายปัญจาหรือโบ้ลงจากกระบะแล้วไปนั่งด้านหน้ากับคนขับ จุดที่เจ็ดเป็นจุดที่ดาบตำรวจชาญชัยถอยรถและขับรถยนต์พากันหลบหนี และจุดสุดท้ายนำชี้เส้นทางหลบหนีไปยังบ้านดาบตำรวจชาญชัย พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้เปิดเผยว่า
จากการ ตรวจค้นนะครับ แล้วก็หาหัวกระสุนปืนที่ผู้ต้องหา อาจจะ ซ้อมยิงนะฮะก่อนจะลงมือนะครับแต่มาเปรียบเทียบกับกระสุนที่อยู่ใน ศพพระอาจารย์บัณฑิตนะครับ มีมีกลุ่มคนได้พานะฮะได้พา ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะอาจจะได้ ข้อมูลเพิ่มเติมเร็วๆนี้นะฮะ
ในส่วนอาวุธปืนเนี่ยตอนนี้ เราได้เบาะแสว่าจะได้หรือยังครับ
ยังครับยังก็ต้องสอบสวนกันต่อไป ตอนนี้ได้รวบรวมสิ่งที่ยึดเอาไว้ฮะต้องไปแยกกันก่อนฮะว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ การให้ปากคำของมือปืนมันจะโยงไปยังผู้จ้างวานได้แค่ไหนคะมือปืนเขาบอกว่าเขาเพิ่งมารู้จักกับดาบชาญเนี่ยค่ะ
เราก็คงต้องได้ตัวดาบชาญเข้ามานะครับถึงจะ สามารถยืนยันได้ว่าเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นปืน
ดัดแปลง
ดัดแปลงจาก ลำกล้องของสองสองนะครับ แล้วก็มาใช้ มาใส่ด้ามนะฮะด้ามปืนนะครับ แล้วก็สามารถบรรจุลูก เอ็ม สิบหก เข้าไปได้ ปืนลูกซองฮะใช้ใช้ด้ามปืนลูกซองใส่ แล้วก็ยิงจาก การใช้เข็มแทงชนวนปืนลูกซอง
ล่าสุดตำรวจได้ไปขอหมายจับจากศาลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โดยได้มีการอนุมัติหมายจับแล้วเลขที่จอจานหนึ่งหกกไก่ทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้จับกุมตัวดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวาน โดยมีพันตำรวจเอกบรรจบศรีหานาวี พนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสภ.เมืองอุดรธานีเป็นผู้ร้องขอ ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่ใช้เฉพาะแต่การสงครามที่นายทะเบียนไม่สามารถจะออกใบอนุญาตให้ครอบครองได้โดยผิดกฎหมาย